โอเคครับ สี่ทุ่มแล้วนะครับ สองนาที ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ฝันดีนะครับ หลับก็ได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสนนะครับ ไม่พอเงินล้านไปเลยนะฮะ อันงกนะ <laughs> mini heart ก่อนนอนได้ไหมครับ ได้แน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ฝันดีนะครับ คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา ดอมอันพันล้านนะครับ โอ้โห ชัดเจน <laughs> เห็นทุกคนมีความสุขก็โอเคแล้วครับ ผมมีหน้าที่ เอาเสียงเพลงมาแลกกับรอยยิ้มทุกท่านเฉยๆ ในเมื่อทุกท่านมีความสุขกับเสียงเพลงของผมก็ ผมก็ ก็ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เสียแรง ที่ผมได้ตั้งใจมอบให้ในวันนี้นะฮะ ใครที่กำลังเจอปัญหาชีวิต หรือว่าปัญหาที่แบบกำลังเครียดหรือว่าอะไรก็ ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านครับ ว่าเราถือทุกอย่างแล้วไม่ได้มันหนักเนาะ ก็ให้ทุกท่านโฟกัสว่าในหนึ่งวันทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ลองเจียดเวลาที่ตัวเองกำลังเศร้าอยู่สักหนึ่งชั่วโมงมายิ้มให้ตัวเองดูนะครับ ลองยิ้มหน้ากระจกดูครับ จะรู้ตัวเองอ่ะยิ้มสวยแค่ไหน ยิ้มหล่อแค่ไหนนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในกระจกเนี่ย คนที่ยิ้มให้ตอนเนี้ย เขานั่นแหละจะอยู่กับเราตลอดชีวิต ครับผมฝากไปด้วยครับ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียดครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะฮะ ว่าเราไปฟุ้งซ่านกับอนาคตมากไม่ได้ อนาคตเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคือสิ่งที่แน่นอน ใช่ครับ ฝันดีทุกคนนะครับผม นะ คืนนี้ ทุกคนมีความสุขก็โอเคแล้วครับ อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองในทุกๆวันนะครับ เพราะว่ารอยยิ้มของทุกๆคนมีความหมายกับโลกใบนี้มากๆ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ ยิ้มกวาดตลาดเหรอครับ อ่ะ จ่ายมาค่าแผงเราชนะ โอเคไหมฮะ ชื่นใจนะ แล้วทุกคนครับ I love you แล้วเจอกันใหม่นะฮะ ในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย see you เครียดมากครับหนักขึ้นแม่อย่าไปเครียดครับนั่นแหละคือความสุขเพราะเรากินของอร่อยไงแม่นะ แม่กินเค้กวันนั้นนะสิที่มาล่อหนูอะเนี่ยก็คือเป็น เป็นตอบสนองแม่ให้น้ำหนักขึ้นนี่ไง บ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับไปจริงๆแล้ว See you again.
คงมีเงาเจ้าในใจอาย จบนานเท่าใดใจยังไม่จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่ ส่งคำโชคดีที่เธอเลือกเขา ที่อายยอมพ่ายแพ้เพราะแค่ใจเจ้าที่เอียงข้างเขามากๆเสมอ ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแลดังคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอหากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจมือใดก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เงา หรือเขามองข้าม บอกอายทุกยาม จะมา ดูแล